วัสดีค่ะอาจารย์ปริญญาค่ะ
สวัสดีครับคุณอริศราท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์ตอนนี้คือกลับมาตึงเครียดกันอีกครั้งนะคะอาจารย์สำหรับสถานการณ์ชายแดน
ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิด นะครับเรื่องการปะทะกันระหว่าง
อืม
ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชา นะครับแต่ ก็พอจะเข้าใจได้ว่าเรื่องมันลุกลามขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่า
อืม
คราวที่แล้วเนี่ย ทางฮุนเซนเนี่ยเขาให้เขาเอาจรวดนะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยิงเข้ามา ใส่บ้านเรือนประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็มีเสียชีวิตไปยี่สิบห้ารายนะครับที่เป็นพลเรือน นะครับคราวนี้พอ มีเริ่มมีการปะทะกันนะครับซึ่งตามข่าว ทำข่าวทั้งฝั่งเราคือ เอ่อทางกัมพูชาเขาเริ่มยิงก่อน นะครับทีนี้มันก็ เอ่อ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยนะครับว่าว่าว่า เราก็เกรงว่าฮุนเซนรอบนี้จะยิงจรวดมาใส่บ้านประชาชนยิงปืนใหญ่ใส่บ้าน ประชาชนอีกหรือเปล่าก็เลยต้องอพยพเพื่อความปลอดภัยก่อน ใช่ไหมครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผนวกขึ้นมาจาก
ค่ะ
ที่ทหารไทยเนี่ยเสีย เสียขา นะครับเป็นคนที่เจ็ด
อืม
นะครับคือก่อนที่จะมี Joint Declaration นะครับหรือว่า แถลงการความร่วมมือ นะครับที่นำไปสู่สันติภาพเนี่ยที่กัวลาลัมเปอร์ นะครับแล้วก็มีประธานาธิบดีอเมริกาคือโดนัลด์ทรัมป์ และประธานอาเซียนคืออันวาอิบราฮิม นายกมาเลเซียมาเป็นสักขีพยานเนี่ย นะครับตอนนั้นหก หกคน คือทหารไทยที่เหยียบกับระเบิดขาขาด นะครับเพราะมีคนที่เจ็ดเนี่ยแล้วเป็นของใหม่แน่นอนนะครับมันไม่ใช่ของเก่า นะครับหลักฐานมันชัดเจนแล้วเป็นของใหม่ ก็เหมือนกับว่า เอ่อ เขาคงจะโกรธนะทั้งทางกองทัพด้วยทางนายกด้วยแต่ผมว่าจังหวะนั้นเนี่ย เอ่อก็เป็นคงเป็นปฏิกิริยาของนายกนะครับว่าระงับ นะ ไอ้ Joint Declaration นะครับผมว่าจังหวะนั้นนี่อาจจะเร็วไปนิดหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้พอมาถึงคราวนี้ เอ่อเอ่อก็เหมือนกับว่า เราก็โดนยั่วยุ
อืม
นะครับบวกกับว่าเราเคยเสียชีวิตมาแล้วนะครับจากการที่ทางฝั่งนั้นยิงมาใส่ประชาชนเรา ใช่ไหมครับคราวนี้ เอ่อฮุนเซนเนี่ยผมเข้าใจว่า ระหว่างฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่นะ ถ้าคุณอริศราท่านผู้ฟังนะครับดูท่าทีของฮุนมาเน็ตเนี่ย ก่อนหน้าที่จะปะทะกันรอบนี้ ฮุนมาเน็ตก็พูดถึงสันติภาพนะครับ
อืม
เหมือนก็เตรียมหาทางลงแล้วว่าหลังจากเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งก็คงจะมาคืนดีเริ่มจะคืนดีกันได้แล้วอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
นะครับเอ่อคือท่าทีของฮุนฮุนมาเน็ตเนี่ยดูเหมือนจะจะอยากอยากจะจบอะนะครับ
อืม
คงโค้งอยากจะเปิดด่านแล้วเพราะการปิดด่านของเรากระทบเศรษฐกิจของกัมพูชามาก นะครับแต่ท่าทีของฮุนเซนเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับผมเนี่ย เข้าใจว่า เมื่อกี้อธิบายทางฝั่งไทยนะครับทีนี้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย ผมเข้าใจว่าฮุนเซนคงใช้เทคนิคเดิม คุณอริสราสังเกตไหมครับว่าทางกัมพูชาเริ่มยิงทางฝั่งไทยเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
วันรุ่งขึ้นหลังจากที่กัมพูชาไปเสียท่า ไปเพลี่ยงพล้ำนะครับที่เจนีวา
อืม
นะครับที่ท่านทูตเสียศักดิ์รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเรานะครับไป ไปแถลงในที่ประชุม อนุสัญญาออตตาวานะครับเรื่อง เอ่อไอ้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นะครับการคือวาง
ค่ะ
ที่มาวางกับระเบิดแล้วทหารไทยเสียขาไปเจ็ดคนเนี่ยนะครับ เอ่อก็มีหลักฐาน
อืม
เป็นคลิปเป็นภาพถ่ายจากกล้อง ในมือถือของทหารกัมพูชาเขาเอง ก็เข้าใจว่าทหารกัมพูชาเขาชอบถ่ายเนี่ยก็คงมีสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ อืม
เขาจะติดโซเชียลหรือเปล่า เราคงเห็นใช่ไหมครับบางทียิงกันแท้ๆเลยยังถ่ายยังถ่ายลงคลิปเลย
ค่ะ
ยังไลฟ์อะไรก็มีใช่ไหมครับแต่อีกส่วนหนึ่งคือถ่ายส่งถ่ายส่งเจ้านาย
เป็นหลักฐานอืม
เอ่อเอ่อสายถ่ายส่งอ่ะ นะครับ เหมือนกับว่าเอามาวางแล้วนะอันนี้ก็ถ่ายแล้วก็ส่งว่าทำแล้ว
ส่งงานส่งงาน
ส่งงานเออนะครับมันก็เลยกลายเป็นหลักฐานนะครับ เอ่อที่มาถึงคนมาถึงทางฝั่งไทยก็เลยกลายเป็นหลักฐานมัดตัว แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเอ่อโดยสามัญสำนึกเนี่ยคุณอริศราครับ
อืม
เอ่อถ้ากัมพูชาเขาจะอ้างว่าเป็น เป็นของเก่าอันนี้ฟังไม่ขึ้นเพราะว่ากับระเบิดที่ระเบิดมันมันคือ เอ่อ พี เอ็ม เอ็น สอง ไอ้ พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ยมันเป็นกับระเบิดแบบใหม่นะครับซึ่งมีมีส่วนประกอบเป็นพลาสติก
ค่ะ
เอ่อนะครับขณะที่กับระเบิดสมัย สงครามเวียดนามเนี่ยของเก่าสงครามเย็นเนี่ยมันเป็นแบบแบบอีกแบบหนึ่งเป็นแบบแบบเหล็กรุ่นเก่านะฮะดังนั้นเนี่ย มันเป็นของใหม่ที่วางใหม่ นะครับแล้วก็ ถ้าหากไทยเป็นคนวาง เราจะไปเผลอเหยียบเองได้ไงครับหรือถ้าเผลอเหยียบเองกัมพูชาก็ต้องเหยียบมากกว่า ถูกไหมครับ แต่กลายเป็นว่าทางฝั่งเราเท่านั้นเองครับที่ขาขาดเจ็ดคนกัมพูชาไม่มีขาขาดสักคนเลย คือถ้าคิดโดยเซนส์เนี่ยมันเป็นระเบิดกัมพูชาอยู่แล้ว
อืม
และเป็นระเบิดใหม่โดยเหตุที่ว่าก็เป็นเส้นทางที่ทหารไทยก็เดิน
อืม
ลาดตระเวนเป็นประจำอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเคยเดินก่อนนี้ไม่ระเบิดทำไมมาเดินคราวนี้ระเบิดเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่เรียกว่ากัมพูชาก็เพลี่ยงพล้ำมากนะครับแก้ตัวชี้แจงอะไรไม่ได้ ผมได้เข้าใจว่าฮุนเซนเนี่ยเขาต้องการเบี่ยงเบนประเด็น นะครับคือถ้าพูดเห็นภาพเหมือนกับว่าเขาอยู่ในน้ำอ่ะ
อืม
อยู่ในน้ำโคลนอ่ะอยู่ในบ่อโคลนแล้วเขาก็จะลากไทยให้ลงไปจมบ่อไปกับเขาด้วย นะครับทีนี้การปะทะคราวนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าสิทธิของเราเนี่ยนะครับคือการป้องกันตัวเอง นะครับไอการป้องกันตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายว่าลอยเขายิงก่อน นะครับแต่หมายถึงว่าถ้าถูกยิงโดยจรวด นะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปทำลายฐานจรวดนั้น ถูกยิงโดยปืนใหญ่ เราก็มีสิทธิ์ไปทำลายฐานปืนใหญ่ ไอ้ตัวนั้นเป็นฐานกองทัพโดรนอยู่ตรงชายแดนใช่ไหมครับแล้วเอาโดรนโดรนเนี่ยก็บินข้ามฝั่งมาปล่อยระเบิดใส่เราเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองด้วยการไปทำลาย
อืม ค่ะ
นะครับเอ่อหลักทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยคือหนึ่งคือป้องกันตัวเองแล้วก็
ฐานโดรน
หลักความจำเป็น นะครับทีนี้เส้นแบ่งเนี่ยมันต้องระวังนะครับกับการรุกราน
ค่ะ
คือถ้าเป็นการไปเรื่องรุกรานเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เราก็จะผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็จะกลายเป็น จากที่เราเป็นฝ่ายถูก นะครับฮุนเซนก็เรียกว่าลากเราลงน้ำโคลนลงบ่อโคลนสำเร็จ อันนี้ต้องระวังนะครับผมคิดว่า เอ่อ ถ้าเป็นเป้าหมายในการทหาร นะฮะทำลายฐานจรวดฐานปืนใหญ่ฐานโดรน นะครับซึ่งเป็นฐานที่ส่งอาวุธเหล่านี้ นะครับมายิงใส่บ้านเรือนฝั่งประชาชนฝั่งไทยอันเนี้ย ยังอยู่ในขอบเขตของการป้องกันตัวเองตามความจำเป็นแต่ต้องระมัดระวังนะครับไม่ให้กลายเป็นเรื่องไปไปลุกลาน นะครับนี่คือข้อที่เป็นขอบเขต
อืม
นะครับคือเราก็เข้าใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่ชายแดนเนี่ยก็คงจะ เหนื่อยนะครับรอบที่แล้วก็ต้องอพยพกันหลายเดือนนี่กลับบ้านไปไม่เท่าไหร่ก็ต้องอพยพใหม่กันแล้วเนี่ยแล้วรอบนี้ต้องกี่วันอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีเสียงพูดประมาณว่า
อืม
เอ่อให้มันจบจบไปเลยแต่ว่ามันไอ้จบจบไปเลยเนี่ยมัน มันมันต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับมันจะทำอะไรมากไปกว่านั้นเนี่ยมันมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ยุคสมัยนี้ นะครับเป็นยุคที่มันเอาชนะกันด้วย ไม่ใช่ด้วยกำลังทหารกำลังทหารมีไว้ป้องกันตัวเอง นะครับแต่ว่า เราจะไปรุกรานเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะผิด นะครับแล้วนานาชาติเนี่ยจากเดิมที่ ชี้นิ้วว่ากัมพูชาก็จะมาชี้นิ้วที่เรา แทน นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังครับ
อืมค่ะอาจารย์ทีนี้พอพูดถึงความระมัดระวังนี่แหละค่ะอาจารย์บางทีเอ่อโดยเฉพาะเนี่ยกัมพูชาก็จะบอกว่าเอาล่ะเขาโดนยิงก่อนเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนที่ยิงมาก่อนอะไรเงี้ยอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญคือ ความที่เขา
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยท่านทูตศรีศักดิ์เนี่ยก็ก็ทำได้ดีกว่าท่านรัฐมนตรีต่างประเทศคนที่แล้วนะ
อ้าว ค่ะ
ในการมีหลักฐานในการทำให้ เห็นได้ว่า ใครเป็นฝ่ายผิดกันแน่คือต้องใช้เวทีนานาชาติเอาโลกมาล้อมกัมพูชา คือหลักฐานมันมีไงครับว่าใครยิงก่อนยิงหลังเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ทราบกันได้
อืม
สำคัญคือเราต้องไม่ข้ามเส้นไปเป็นบุกรุกอะไปเป็นลุกลาน นะครับทีนี้ผมเข้าใจว่ามันมี เอ่อถ้าพูดตรงๆเนี่ยนะครับ เอ่อกองทัพเขาก็เขาก็ต้องเขาใช้คำนี้นะ เขาใช้คำว่า เอ่อต้องทำให้ เอ่อ ไอ้ภัยคุกคามอ่ะ หมายถึงว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เป็นอาวุธคุกคามความปลอดภัยของประเทศไทยหรือความของประชาชนไทยที่เป็นของกัมพูชาต้องถือโอกาสนี้ ต้องทำให้หมด เอ่อหมดสมรรถภาพหมด หมดสภาพอ่ะ ก็ฟังดูก็คือหมายถึงว่าบรรดาฐานจรวดฐานปืนใหญ่ทั้งหลายเนี่ย คลังจรวดต่างๆที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยกองทัพก็จะเก็บให้หมด ทีนี้
ค่ะ
แน่นอนนะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันต้องอยู่ในขอบเขตของ ปฏิบัติการทางทหารคือกับเป้าหมายที่เป็นการทหารเท่านั้นแต่ต้องระมัดระวังครับว่าว่าว่า ว่าขอบเขตเราเนี่ยเราต้องไม่ข้ามเส้น นะครับผมคิดว่า คือครั้งเนี้ยฮุนเซนเขาประเมิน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 ผิด เขาคิดว่าจะแค่เบี่ยงเบนประเด็นเขาก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะสูญเสียเยอะ
อืม
นะนะผมเข้าใจว่า เอ่อ ไอไอส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง ต้องเงี่ยหูฟังด้วยว่าชาวโลกตอนนี้เขาเขามองอะไรยังไง
อืมอืม
ตอนนี้ผ่านมาสองวันเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะยืดเยื้อนะฮะ
อืม
เพราะนี่ชาวโลกเนี่ยจาก
มั่นใจ
เอ่อมันก็มีข่าวออกมาถ้ากลางๆหน่อยนะ ถ้าเราฟังเสียงนะทั้งทรัมป์ผมผมนี่มีสามคนนะทรัมป์กับอันวาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเป็นสักขีพยานเขาบอกว่าขอให้เคารพข้อตกลงหยุดยิง
อืม
นะครับ
ค่ะ
เอ่อส่วน เอ่อเลขาธิการสหประชาชาติก็บอกว่าขอให้ ขอให้ไม่ให้ลุกลามไปกว่านี้คือให้ใช้สันติภาพ นะครับก็ทิศทางมาเป็นโทน
อืม
โทนประมาณนี้ นะครับโดยที่ ถ้าไปดูสื่อมวลชนเนี่ย เอ่อหลายสื่อก็เริ่มคือคือตอนนี้เขาโจมตีถ้าวิเขาวิจารณ์เขาวิจารณ์ทั้งคู่
อืม
นะครับเอ่อ
ค่ะ
มีสื่อมวลชนหลายค่ายก็วิจารณ์ว่า มันเป็นเรื่องที่ ผู้นำไทยและกัมพูชาเนี่ยไม่ตั้งใจจริงที่จะแสวงหาสันติภาพ แต่เราต้องเข้าใจเราเราก็เข้าใจได้ทั้งฝั่งไทยก็มองว่า ก็ทางเขายิงก่อนน่ะ
อืม
ตกลงกันแล้วก็ละเมิดตลอดให้เลิกวางกับระเบิดก็ยังวางใหม่ทางเราก็เหมือนกับเหลืออด แต่ตรงเนี้ยเราทำยังไงดีครับว่าเพราะชาวโลกเขามองอยู่ เหมือนกับคนต่อยกันน่ะพอต่อยกันเขาแล้วเนี่ยมันก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกผิดทั้งคู่อ่ะ
อืม
ผมคิดตรงเนี้ยเราต้องระมัดระวังว่าให้เราไม่ตกไปเป็น
ค่ะ
ไป ตกลงไปอยู่ในบ่อโคลน นะครับหรือบ่อน้ำคลำที่ฮุนเซนเขาล่อเราลงไปเพราะตัวเขาน่ะอยู่ในบ่ออยู่แล้วนะบ่อน้ำที่ขุดไว้อยู่แล้วไอ้เราต้องระวัง นะครับตอนนี้ชาวโลกก็เริ่มมอง แล้วก็
อืม
เอ่อคุณอนุทินก็ต้องระวังด้วย
อา
ในข้อที่ถูกมองนะครับว่า
ค่ะ
เอ๊ะเป็นสถานการณ์ที่จะใช้เรื่องชาตินิยม นะครับในการเป็นประเด็นทางการในการเลือกตั้งหรือเปล่า นะครับเอ่อ เพื่อจะมานำหน้าประเด็นอื่น เรื่องน้ำท่วมก็ดีสแกมเมอร์ก็ดีเอาเรื่องนี้มานำอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ต้องระวังว่า ว่าอย่าให้มีใครมองว่ารัฐบาลไทยหรือประเทศไทยใช้เรื่องนี้เป็นเป็นการเมืองครับ ส่วนฮุนเซนเนี่ยเขาใช้เป็นการเมืองแน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีข้อสงสัยเพราะปัญหาทุกอย่างที่รุมเร้าเข้ามานะครับทั้งเศรษฐกิจจากการที่เราปิดด่าน
ค่ะอาจารย์
นะครับคนงานกัมพูชากลับประเทศไป เป็นล้านคน นะครับก็ไม่ได้งานอย่างที่เขาสัญญาไว้รัฐบาลสัญญา คนที่ได้งานก็ค่าแรงก็ไม่เท่ากับที่เมืองไทยงั้นปัญหามันมากอยู่แล้วการ ค้าขายนะครับจากประเทศไทยที่ต้องผ่านประเทศไทยก็มีปัญหากระทบไปทั้งหมด นะครับเอ่อแล้วไหนจะ เอ่อกระแสต่อต้านที่เริ่มจะมากขึ้น
อืม
นะครับสมรังสีนะครับซึ่งตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นไปแล้วนะเมื่อเดือนตุลาคมที่แล้วก็เขย่า
อืม
นะครับแล้วก็ เอ่อ เขาเลยใช้เรื่องนี้ครับมาเบี่ยงเบนประเด็นแต่ว่าการใช้วิธีนี้ฮุนเซนใช้ตลอดมานะครับตลอดเกือบสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่คราวนี้เนี่ยเขาพลาด
อืม
คือคือเขายิ่งใช้ยิ่ง เอ่อเป็นการนับถอยหลังตัวเองอะ
อืม
นะครับผมว่าอันนี้นับถอยหลังครับฮุนเซนทำแบบนี้จะอยู่ได้อีกไม่นาน ถ้าทำแบบนี้ คือหมายถึงว่า
อืม
ฝ่ายที่ เอ่อเขาเห็นว่า เอ่อ ฮุนเซน เป็นตัวปัญหาของประเทศเนี่ย
อืม
นะครับจะเริ่มมากขึ้นแต่ต้องเข้าใจว่าฮุนเซนเขา อยู่ในอำนาจมานานนะครับเขาคุมทั้งสภาล่างสภาสูง นะครับคุมคุมทุกภาคส่วนของประเทศอะนะครับรัฐธรรมนูญ ของกัมพูชาเขาก็แก้ซะจนอำนาจอยู่ในมือเขาหมด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า ยากที่โค่นก็ได้นะครับในสภาผู้แทนของเขาเนี่ยสสมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน ก็เป็นของพรรค ประชาชนกัมพูชานะ Cambodian People's Party ของฮุนเซนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบคุณอนิสลา
อืม
มีห้าคนเนี่ยเป็นฟุนซินเป็กนะเป็นไม้ประดับแท้ๆเลย
อืม อืม
ห้าคนที่เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบคนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบคนเป็นของฮุนเซนหมดนี่ยังดีนะสสเข้าวาระห้าปีนะครับเมื่อ เมื่อห้าปีที่แล้ว นะครับคือปีสองห้า หกหนึ่ง
ค่ะ
พรรคของฮุนเซนเนี่ยกวาดเรียบครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
ยกเลยอืม
ทำไมรู้ไหม
ค่ะ
ก็เพราะเขาไปยุบพรรคของสมรังสีฮะ พรรคสมรังสีก็เอ่อ
อืม
ชื่อพรรค แปลเป็นไทยนะครับกู้ชาติกัมพูชา นะครับเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยได้ถึงห้าสิบห้าที่นั่งนะ มาแรงมากแล้วคราวนี้เชื่อว่าจะชนะ ฮุนเซนด้วยโดนยุบพรรคเลย พอยุบพรรคปุ๊บพรรคฮุนเซนคือประชาชนกัมพูชาก็ครองที่นั่งหมด ส่วนสวนะครับมีหกสิบสองคน ก็มาจากการแต่งตั้งสี่คน นะครับที่เหลือก็เลือกตั้งทางอ้อมเลือกทางอ้อมก็คือ คือสสเนี่ยนะครับ เลือกร่วมกับองค์กรท้องถิ่นซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นของฮุนเซนฮุนเซนก็กวาดสว ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพอลงจากตำแหน่งนายกก็มาเป็นประธานสวซึ่งประธานสวเนี่ยใหญ่กว่านายกนะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยตอนนี้ใหญ่กว่านายกไปแล้ว
อืม
เพราะว่าเขามีคณะกรรมการชุดหนึ่งครับคุณนิสลานี่ถือโอกาสเล่า ผมก็เป็นคนรัฐมนูญ
ค่ะ
กัมพูชานะครับหาโอกาสเขียนอยู่เนี่ย นะครับ
อืม
เอ่อ ก็มีคณะกรรมการชุดหนึ่งครับชื่อว่าคณะกรรมการราชบัลลังก์ นะครับ The Royal เอ่อ Council for the Throne ผมก็แปลเป็นไทยประมาณว่าคณะกรรมการราชบัลลังก์คือเป็นคณะกรรมการที่จะเลือก พระมหากษัตริย์ องค์ต่อไปครับ
อื ม
แล้ว
ค่ะ
ประกอบด้วยเนี่ยนี่แหละ ประธานวุฒิสภาประธานสภาผู้แทนอะไรต่างๆนะครับ แล้วในกฎหมายลูกในเรื่องนี้นะครับก็เขียนว่า ประธานวุฒิสภาก็เป็นประธานของคณะกรรมการชุดนี้ นะครับและองค์ประกอบที่เป็นคณะกรรมการก็มาจากฮุนเซนนั่นแหละครับ สรุปคือฮุนเซนเป็นคนเลือกพระมหากษัตริย์ครับ แล้วหนักที่สุดคืออะไรไหมครับคุณวิศลา ถ้าหากว่าพระมหากษัตริย์ท่านทรงป่วยนะครับหรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ นะครับโดยการวินิจฉัยของหมอแล้วหมอเนี่ยใครเป็นคนหารู้ไหม
ค่ะคุณสิ
ก็คือประธานวุฒิสภาครับ
อ๋อ
ถ้าหากว่าหมอคือป่วยโดยโดยความวินิจฉัยของหมอเนี่ยว่าไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย ก็ให้ ก็ให้ประธานวุฒิสภาครับ เป็นคนปฏิบัติหน้าที่พระมหากษัตริย์
อืม
คือว่าง่ายๆคือฮุนเซนเขาใหญ่มากจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะระบบของเขาเนี่ยเขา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 คุมทั้งหมดอ่ะ ฝ่ายค้านก็ไม่มี
อืม
นะครับ เอ่อแล้วไอ้ที่เขาทำมาตรงเนี้ยเขาก็เป็นการรักษาอำนาจ นะครับเพราะเมื่อเขาลงจากตำแหน่งนายกเนี่ยเขาก็หวังว่าจะสืบทอดให้ฮุนมาเน็ต นะครับซึ่งสองปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีผลงานชัดเจน
อืม
นะครับแล้วก็ก็ต้องเอาเรื่องนี้แหละมาทะเลาะกับประเทศไทยนี่แหละ นะครับเป็นเป้าหมายทำให้
ค่ะ
เอาความรักชาติของชาวกัมพูชา นะครับมาสนับสนุนเขานะถ้าพูดแรงๆก็เหมือนกับเอาประชาชนเป็นโล่มนุษย์ให้ตัวเองอ่ะ
อืม
อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าว่าปัญหาเนี่ยของเรานะครับไม่ใช่ ประชาชนกัมพูชา แต่คือฮุน
ค่ะ
ฮุนเซนหรือระบอบฮุนเซนที่เป็นปัญหากับเรา
อืม
นะครับอันนี้คือข้อที่ข้อที่ เราไม่ควรจะเกลียด เกลียดกันนะครับกับประชาชนกัมพูชาเพราะตัวปัญหานี่คือฮุนเซน นะครับดังนั้นคราวนี้ ผมก็ มองไป ในภาพรวมแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าทางรัฐบาลคุณอนุทินก็ผมเห็นอ่านข่าวล่าสุดก่อนมาเข้ารายการคุณอนิสลานะครับ
ค่ะ
คุณอนุทินก็ก็ก็โพสต์
อืม
นะครับ Facebook เอ่อ เข้าใจเป็นภาษาอังกฤษนะครับเอ่อแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าจะไม่หยุดยิงอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือผมคิดว่าผมก็แปลกใจนะคุณอนุทินแสดงท่าทีที่ค่อนข้างแข็ง ไม่ไม่เจรจาไม่คุยความจริง
ค่ะ
ไม่รู้มีเป้าหมายยังไงนะครับผมยังคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยอาจจะนิ่งๆ ใช่ไหม นิ่งๆหรือตอบอ้อมๆนะฮะตอบแบบกลางๆแต่เอ๊ะก็ก็แปลกใจนะครับก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
คือกองทัพเนี่ยเขาก็ เขาก็เรียกว่าตอนนี้เขาอย่างที่เขาพูดอ่ะเขาก็ทำตามที่เขาพูดอ่ะ ไอ้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่จะมาคุกคามความปลอดภัยของประชาชนพวกฐานจรวดพวก ฐานปืน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ถล่ม ทีนี้มัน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 ไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันเกิดมาถึงวันที่สามที่สี่เนี่ยนะครับ เอ่อจะไม่ดีต่อประเทศไทยละ มันจะกลายเป็นเราเนี่ยไป
อืม
โดนโดนด่าไปแล้วผมว่าเรื่องนี้ต้องต้องจบเร็วนะครับแล้วก็ เอ่อกลับสู่ที่ตั้งนะครับผมว่าคราวนี้กัมพูชาก็คงเข็ดอะ แล้วอาวุธของเขาเนี่ยนะครับเมื่อทำลายไปในรอบนี้แล้วเนี่ย
อืม
ก็คงได้หมายยาก เพราะจีนเองก็เอือมระอาฮุนเซนผมเข้าใจว่านะ
อืม
จีนเองก็คงไม่ไม่พอใจกับฮุนเซนอะนะครับเหตุผลก็มีหลายอย่างถ้าเรื่องปราบสแกมเมอร์ไม่จริงจัง นะครับทั้งเรื่องเอ่อไปเอาทรัมป์มา
อืม
ยุ่มย่าม ทั้งที่ทั้งทั้งที่จีนเขาเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมฮะจีนก็ไม่พอใจอยู่แล้วแล้วก็ยังจะเอาจรวด
ค่ะ
ของจีนมายิงใส่ประเทศไทย นะครับอย่างเขามี พี เอช แอล ศูนย์สาม นะครับพี่สายยิงเนี่ยมันหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร ฮุนเซนไม่ใช้ตัวนี้ไม่ได้ซึ่งจะใช้ได้เนี่ยอันตรายมากเพราะจะมาถึง โคราชเลยนะครับ ที่ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอาวุธไฮเทคมันล็อกเป้าได้
อืม
ถ้าจีนเขาไม่ไม่ยอมให้ใช้คือมันต้องใช้ password อะไรทำนองเนี้ย ถ้าจีนไม่ใช้ก็ใช้ไม่ได้ก็แปลว่าจีนก็คงไม่ยอมให้อาวุธอะไรกับกัมพูชามาเติมอ่ะที่จะมายิงใส่ไทย จะไปขออาวุธจากทรัมป์ทรัมป์ก็คงไม่พอใจเพราะว่า ไอ้สันติภาพที่ต้องการให้เกิดก็ดันมาลบกัน นั่นกัมพูชารอบนี้ผมว่าก็ก็หมดสมรรถภาพทางทหารไปเยอะเลย แล้วก็คงจะไม่สามารถคุกคามไทยได้ อีกนาน นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่เรียกว่าผม เอ่อไม่อยากให้ยืดเยื้อนะฮะ เราใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองตามตามความเหมาะสม นะครับแล้วก็รัฐบาลก็ต้องระวังนะครับไม่มองว่านี่เป็นเรื่องที่เรา ใช้การทหารมา ใช้เรื่องชายแดนเรื่องชาตินิยมมาเป็นการเมืองครับ
ค่ะแล้วก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์คือเราต้องชี้แจงให้กับ ต่างประเทศโดยเฉพาะนักการทูตต่างๆของต่างประเทศได้รับรู้อย่างที่อย่างที่เราทำอยู่นะตอนนี้อย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะอาจารย์เหมือนกับว่ามันต้องควบคู่กันระหว่างการชายแดนกับเรื่องของการให้ข้อมูลในการสื่อสารเราควรจะสื่อสารให้มากขึ้น
ครับ สิ่งที่ชี้แจงก็มีสอง ไอ้ไอ้เรื่องของกับระเบิดเนี่ยมันมันเรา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 ชี้แจงได้ได้ไปแล้วนะครับชี้แจงได้ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันอันที่ต้องชี้แจงคือ กัมพูชาเขายิงก่อนเขาเป็นฝ่ายยั่วยุเรา
อืม ค่ะ
อันนี้ต้องให้มีหลักฐานที่ที่ที่เป็นที่ยอมรับ กัมพูชาจะเถียงกันแล้วแต่แต่ว่าคนกลางต้องยอมรับว่า
อืม
ต้องต้องเชื่อทางฝั่งเราจากหลักฐานว่าเขายิงใส่เราจริง อันที่สองนะครับที่เรายิงถล่มไปเนี่ยนะครับเป็นเป้าหมายทางการทหารทั้งสิ้น และเพื่อป้องกันตัวเองทั้งสิ้น
อืม
นะครับตรงเนี้ยนะครับจะทำให้เราไม่ไม่เสียท่าในเวทีโลกครับ
อาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะเราได้ติดตามกันต่อไปว่าจะจบในวันสองวันนี้ได้จริงหรือเปล่าอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นรายการเวทีความคิดในวันอังคารนี้นะคะผู้ฟังก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปแล้วก็ยังคงต้องให้กำลังใจทั้ง ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะแล้วก็ รวมถึงทหารที่ปฏิบัติหน้าที่กันณตอนนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในส่วนกลางนี่แหละนะคะผู้ฟังก็สามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว ในข่าวนี้นะคะได้ทางทุกช่องทางของทาง MCOT ดอท เน็ต ได้เลยนะคะแล้วก็ ทางไปฟังทางแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ MCOT Connect นะคะก็ติดตามได้ทุกทุกช่องทางทุกสถานีทั้งทีวีแล้วก็วิทยุ ทุกคลื่นของ ของ MCOT เลยนะคะวันนี้อลิสลาปริศวรรณทีมงานล่ำลาไปแล้วค่ะกับเวทีความคิดวันนี้สวัสดีค่ะ